สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะมานำเสนอโบรกเกอร์ Forex ที่มีมาตรฐานการให้บริการยอดเยี่ยมที่สุดในวงการนะครับ มาดูว่ามีโบรกเกอร์อะไรบ้างนะครับ ก็เป็นการคัดสรรโบรกเกอร์คุณภาพที่โดดเด่นในเรื่องการบริการนะครับ พิจารณาตั้งแต่การสมัครเปิดบัญชี รวมไปถึงบริการเสริมอื่น ๆ ที่มีประโยชน์ต่อการเทรดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูปัจจัยนะที่นำมาพิจารณาด้านบริการนะครับ ก็คืออย่างแรกคือ Live Chat นะครับ Live Chat เนี่ยจะเป็นการบริการช่วยตอบคำถามและแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการเทรด การฝากถอนการส่งคำสั่ง การใช้งานโปรแกรมเทรดและอื่น ๆ เป็นสิ่งสำคัญอย่างมาก หากทางทีมงานของโบรกเกอร์สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว ก็จะทำให้เทรดเดอร์สามารถเทรดได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็การเปิดบัญชีการยืนยันตัวตนนะครับโบรกเกอร์ที่มีมาตรฐานการให้บริการที่ดีควรมีการระบบการเปิดบัญชีและการยืนยันตัวตนที่สะดวกง่ายและรวดเร็วนะครับ แล้วก็เครื่องมือการเทรดนะครับไม่ว่าจะเป็น Trading View นะครับ Auto Chartist นะครับ Capitalize เอ ไอ แล้วก็ Free วี พี เอส เนี่ยก็เป็นเครื่องมือที่ส่งเสริมการเทรดของเทรดเดอร์นะครับถ้ามีก็จะดีนะครับ แล้วก็มีเพจไทยให้ติดตามนะครับเทรดเดอร์สามารถรับรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ผ่านสื่อโซเชียลของโบรกเกอร์ไม่ว่าจะเป็นโบนัสโปรโมชั่นวันหยุด การอัปเดตต่างๆทำให้เทรดเดอร์สามารถเตรียมตัวรับมือได้อย่างทันท่วงที แล้วก็สื่อการสอนในการเทรดนะครับโบรกเกอร์ที่ดีควรมีสื่อการสอนในการเทรดให้กับเทรดเดอร์เพราะถ้าเทรดเดอร์สามารถทำกำไรได้ตลาดในทำกำไรในตลาดได้ระยะยาว ก็จะเป็นผลดีต่อตัวโบรกเกอร์เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวดูสรุปนะครับ คะแนนอันดับอันนี้เป็นสิบอันดับแรกนะนะครับ เรามีทั้งหมด สิบเจ็ด อันดับนะครับ ก็นี่เป็น สิบ อันดับนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีปัจจัยนะครับ เราจะกำหนดคะแนนต่างๆเนี่ยก็คือคะแนน support นะคะแนนคะแนน live chat นั่นเองนะครับ ว่ามี support คนไทยไหมจำนวนช่องทางการติดต่อมากหรือน้อยเพียงใด ความสะดวกความเร็วในการตอบกลับการแก้ปัญหา ความรู้ในการตอบแล้วก็ความเป็นมิตร แล้วก็ความตั้งใจนะครับ นี่เป็นการคะแนนของ support นะครับ แล้วก็ระยะเวลาในการเปิดบัญชีนะครับ ใช้เวลากี่วินาทีนะครับ แล้วก็ความเร็วในการยืนยันตัวตนนะครับ ใช้เวลานานไหมกี่นาทีนะครับ มี Trading View ไหมมี Auto Chartist มี Capitalize เอ ไอ ไหมมี Free วี พี เอส ไหมมีเพจไทยไหมมีสื่อการสอนไหม แล้วก็คิดมาเป็นคะแนนรวมนั่นเองนะครับ เรามาดู ห้า อันดับที่ ห้า กันก่อนนะครับ คือ ดูพรามนะครับ ดูพรามเนี่ยได้อันดับ ห้า ก็เพราะว่าการติดต่อของ support เนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างสะดวกตอบกลับรวดเร็ว สามารถแก้ไขปัญหาได้ดีนะครับ ความเร็วการการเปิดบัญชีอยู่ที่ สาม ร้อยเก้าสิบสี่ วินาทีก็ต้องบอกว่าค่อนข้างเร็วนะนะครับ การยืนยันใช้ ใช้เวลาการยืนยันตัวตนใช้เวลา ห้าสิบ นาที ช้านะ แต่ว่าพอรับได้ยังยังไม่ได้ช้ามากนะครับ ก็มีฟรี วี พี เอส ไม่มีสื่อการสอนให้ความรู้เกี่ยวกับการเทรดนะครับอืมอันนี้ก็เป็นอันดับ ห้า ดูพรามนะครับ แปดเอ่ออันดับ สี่ นะครับ Eightcap นะครับ อันดับ สี่ Eightcap ก็ Eightcap เนี่ย live chat ตอบปัญหารวดเร็วแก้ปัญหาได้ดีนะครับ ใช้เวลาเปิดบัญชีนานไปหน่อยนะครับ กว่า เจ็ด นาทีนะครับเอ่อห้าร้อยสี่ วินาที ก็เกือบประมาณ เจ็ด นาที แล้วก็ ยืนยันตัวตนก็นานไปหน่อยนะครับ หนึ่งร้อยสี่ นาทีนะครับ เป็นชั่วโมงเกือบ สอง ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าสามารถเทรดผ่าน TradingView ได้นะครับ มีบริการ Capitalize เอ ไอ นะครับ มีเพียง Tickmill กับ Eightcap ที่ให้บริการนี้นะนะครับ แล้วก็ไม่มีสื่อการสอนเกี่ยวกับการเทรดนะครับอืมอันนี้ก็เป็น Eightcap นะครับ อันดับสาม เอ็กซ์ เอ็กซ์ Pro นะครับ support ค่อนข้างสะดวกรวดเร็วนะครับ ตอบกลับรวดเร็ว มีมาตรฐานการให้บริการที่ดีนะครับ เปิดบัญชีใช้เวลา สามร้อยแปดสิบสอง วินาทีนะครับ ความเร็วในการยืนยันตัวตนเพียง สี่ นาทีเท่านั้นนะครับ มีฟรี วี พี เอส ด้วยนะครับ แล้วก็มีเพจไม่มีเพจภาษาไทยให้ติดตามนะครับ ในเว็บไซต์เนี่ยมีบทความให้ความรู้เกี่ยวกับการเทรดเป็นภาษาไทยนะครับ อืม ก็อันนี้ก็เป็นอันดับ สาม นะครับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ Pro นะครับ อันดับ สอง เอฟ บี เอส นะครับ เอฟ บี เอส นี่ support ค่อนข้างดีนะ แต่อาจจะมีปัญหาบางครั้งเจอต่างชาวต่างชาติมาตอบนะครับ ก็อาจจะสร้างปัญหารบกวนได้เล็กน้อยนะครับ เปิดบัญชีเร็วมากนะครับ เร็วที่สุดแล้วนะ ใช้เวลาเพียง สองร้อยห้าสิบห้า วินาทีนะครับ แล้วก็ยืนยันตัวตนเร็วเช่นเดียวกันนะครับ ใช้เวลาเพียง ห้า นาทีนะครับ มีฟรี วี พี เอส มีบทวิเคราะห์คู่เงินเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ แล้วก็มีสื่อการสอนที่ดีแบ่งระดับเทรดเดอร์มือใหม่และเทรดเดอร์ขั้นสูง แต่เข้าไปดูในเนื้อหาแล้วเนี่ยแทบไม่มีอะไรเลยนะถ้าถ้าดูสื่อการสอนนะครับ เอ่อมีวิดีโอแนะนำการใช้งานต่างๆ เช่นพวกการใช้งาน เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ มีสัมมนาสอนเทรดเป็นภาษาไทยนะครับ คนไทยสอนนะ ปี สองพันยี่สิบสี่ จัดไปกว่า สิบสอง ครั้งเนี่ยนะครับ เอฟ บี เอส นะครับ ก็ ให้บริการค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับ เอฟ บี เอส นะครับ ก็ขึ้นมาอันดับที่ สอง นะครับ อันดับหนึ่ง Tickmill นะครับ ตอบคำถามดีมากนะครับ ต้องบอกว่าตอบแบบละเอียดสุดๆเลยนะครับสำหรับตัว Tickmill นะครับ แล้วก็ใช้เวลาการเปิดบัญชี สี่ร้อยห้าสิบแปด วินาที ยืนยันตัวตนใช้เวลา สามร้อยเก้าสิบสี่ นาที อาจจะนานไปนิดนึงนะครับ มี Capitalize เอ ไอ ให้ใช้ มีฟรี วี พี เอส มีสัมมนาออนไลน์แต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็มี อีบุ๊กภาษาไทยให้อ่านด้วยนะครับ มีวิดีโอสอนเทรดเบื้องต้นเป็นภาษาไทยนะครับ มีบทวิเคราะห์ทั้งปัจจัยพื้นฐานและปัจจัยทางเทคนิค แต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ Tickmill เนี่ยเครื่องมือช่วยเทรดค่อนข้างเยอะนะ Signal Center ทู นะครับ Equity Trading Tool นะครับ ยังมี Advanced Trading Toolkit ที่ใช้บน เอ็ม ที โฟร์ และ เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ ก็เครื่องมือการเทรดค่อนข้าง เยอะนะครับ แต่ว่าจะเห็นได้ว่า Tickmill ยืนยันตัวตนนานไปนะ สามร้อยเก้าสิบสี่ นาทีเกือบ โอ้โห เกือบ หก ชั่วโมงปะ เออ นะครับ แต่ว่าเครื่องมือเทรดเนี่ยมันมันค่อนข้างครบไงนะครับ ก็ทำให้ตัว Tickmill เนี่ย ขึ้นมาอยู่ในอันดับหนึ่งนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ กับการจัดอันดับโบรกเกอร์ที่ มาตรฐานการให้บริการดีที่สุดนะครับ ก็สามารถไปดูอันดับอื่นๆได้ในบนเว็บไซต์ของ thai brokerforex ดอท คอม นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเทรดเดอร์ไม่มากก็น้อยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Thai Broker Forex ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน โชคดีในการเทรดทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ